คนยังไม่เข้ามานะครับ ทำไมคนดูไม่ขึ้น ในเครื่องเนี้ยคนดูไม่ขึ้นแล้วคอมเมนต์ก็หายไปเลย ไม่เป็นไรดูเครื่องนี้ก็ได้ สวัสดีนะครับคุณใบเฟิร์นคุณสิรีรัตน์ ทุกคนไปติดตามเพจใหม่ยัง กดติดดาวเพจใหม่ยัง ทุกคนไปกดติดดาวเพจใหม่ยัง ไปกดติดดาวเพจใหม่หรือยังครับเดี๋ยวเราจะมาเมาเรื่องนี้กัน เดี๋ยวเราจะมาเมาเรื่องนี้กัน เดี๋ยวเราจะมาเมาเรื่องนี้กัน ทุกคนมันจะมีเพจปลอม ติดตามเพจใหม่ยัง
วันนี้เวลา 11 นาฬิกา
ไปติดตามเพจใหม่นะเดี๋ยว คืนนี้เราจะมาเมาเรื่อง ธูปเฉพาะกิจ นะครับเดี๋ยวคืนนี้จะมาเล่าเรื่องธูปเฉพาะกิจคือผมเป็นแบบ บสวงเพราะว่า นอกวัคซีน เข็ม2นอกวัคซีนเข็ม ไปติดตามยัง เดี๋ยวตอนเย็นผมจะไปไลฟ์สดที่ เพจใหม่นะครับ คืนนี้จะไปไลฟ์สดอยู่เพจใหม่ไปหาเพจใหม่เจอยังเดี๋ยวให้ดูเพจใหม่ แต่เดี๋ยวให้ดูเพจใหม่เดี๋ยวดู เลขก่อน ธูปเฉพาะกิจเนาะพี่น้อง ธูปเฉพาะกิจงวดนี้ คืออาจารย์ทำไมต้องทำเพจใหม่คะ คือเพจเก่าเนี่ยผมไลฟ์สดแนวทางอะ มันหายไปเบิดแล้วพี่น้อง มันถูกลบไปเบิดแล้ว คือโดนลบออกอัตโนมัติเลยนะ เนี่ย เราจะมาเล่า ว่าสั้น เราจะมาเล่า อันนี้กัน ว่าควร ยังไง เพราะว่าธูปเฉพาะกิจเนี่ยเข้า2 งวดแล้ว2 งวดติดต่อกันคือตั้งแต่เริ่มจุดก็คือเข้าตลอดเลย นะครับ ก็เลยสิมาบอกให้พี่น้องไปติดตามเพจใหม่เพจใดคะ มา เพจชื่อเพจว่า มนนคราช มีคนติดตามอยู่ ตอนนี้ 5,000 คน เข้ามาเลยมนนคราชแล้วก็จิ้มไปเลยครับตึง เดี๋ยวเอานี้ออกก่อน นี่เดี๋ยวนะผมจะสาธิตวิธีการติดตาม แป๊บหนึ่ง เดี๋ยว ผมจะสาธิตวิธีการติดตาม เข้ามาแล้วพี่น้องไม่ใช่เป็นสิไหมเข้ามาแล้วไม่ใช่เป็นสิตึงเข้ามาอย่างนี้ เวลาจะติดตามกดติดตาม แล้วเราก็ กดครั้งที่สองกดหนึ่งครั้งแล้วก็กดครั้งที่สองแล้วทำยังไงเราถึงจะเห็น แล้วทำยังไงเราเอา คุณ กล้องหลัง ทำยังไงเราถึงจะเห็นไลฟ์สดตลอด กดตรงนี้ ทำไมวัคซีน โทรมาจี้จังเลย เนี่ย แล้วก็กดเป็นรายการโปรด ตึง แล้วก็กดถูกใจ นี่มันสิขึ้นรายการโปรดเวลาผมโพสอะไรแล้วเราจะเห็นเป็นอันดับแรกเลย แล้ว เบิ่งในเพจซื้อๆก็ได้พี่น้อง ดูในเพจก็ได้ผมปักหมุดให้แล้วไม่ต้องค้นหาชื่อให้มันยุ่งยากเพจเดิม นะครับชื่อว่า ลูกบาดาลเนาะพี่น้อง นี่เพจเก่า อันนี้เพจเดิม เขาก็เลื่อนลงมา อันนี้เพจเดิม เลื่อนลงมานี่ผมปักหมุดไว้อยู่ข้างบนสุดเลยบนสุดเลย คลิกเข้าไปเลยนี่ แล้วก็กด ติดตาม แล้วก็กดติดตาม นะครับ เสียว่าฝอยเรื่องนี้ ได้บ่พี่น้อง ได้บ่จ๊ะ สกลนครหนาวไหมตอนนี้ผมอยู่กทมครับ ตอนนี้ผมอยู่กทม มาฉีดวัคซีน นะครับแล้วก็เป็นไม่สวงมากเลยเห็นไหมดูหน้าผมเป็นเศร้าๆเป็นประสวง เป็นประสวง นะครับ อย่าลืมไปติดตามเพจใหม่คืนนี้เวลาประมาณ 2-3 ทุ่มนะ เวลาผมไม่ confirm เพราะผมไม่ได้อยู่บ้าน มันเป็นวินวินเป็นแบบตัวฮ้อน เป็นวินวินเป็นตัวฮ้อน น้ำหอมนะครับน้ำหอมใครที่ยังไม่ได้รับสั่งไปตั้งแต่วันที่4 5 6 7 8 9ใครที่สั่งน้ำหอมตั้งแต่วันที่4 5 6 7 8 9จะยังไม่ได้รับนะครับบางคนจะได้รับ